สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกินกะ by ไอและน้ำจุลินทรีย์เนรมิต by ไอนะคะ ที่เห็นด้านหน้านะคะ เป็นน้ำทั้ง3สูตรของเรานะคะ และนี่ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาดู นี่ ตัวเก่งของเราที่จะมาทำลายต้นไม้ของเราเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่มันอยู่ใต้หลังใบเนี่ยค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือไม่ว่างดูเขาเลย นี่พอมาเห็นอีกทีเห็นไหมคุณผู้ชม ตกใจเลยเนี่ยคุณผู้ชม ตกใจมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมขาวๆเนี่ยเขาจะอยู่ใต้ใบเนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่ขาวๆแบบนี้นะ นี่จะบอกให้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำจุลินทรีย์เนรมิต by ไอเนี่ยนะ เนี่ยน้องเนี่ยโดนพวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยนะคะ ดูดอาหารไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูดจนแห้ง ดูดน้ำเลี้ยง ดูดน้ำเลี้ยงจนแห้งแล้วก็ตายลงไปในที่สุด ซึ่งเขาอาจจะแบบดูดไวมากเนี่ย เขาจะดูดไวมาก คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูร่องรอย นี่อันนี้ก็ร่องเห็นไหมคะ เมื่อวานเนี่ยมาเจอเขาตอนเย็นเนี่ย ว่างดูเขาตอนเย็น ทีนี้ก็เลยยังไม่อยากฉีดน้ำเขาตอนเย็นนะคะ มันค่ำเย็นเกือบค่ำแล้วเนี่ย เห็นไหมก็เลยเขี่ยๆเขาออกไปพอสังเขปเนี่ยขาวจั๊วะเลยนะคุณผู้ชมแล้วน้องจะรอดได้ไง แต่เนี่ยบุญมากๆเลยที่ว่าได้ใช้น้ำจุลินทรีย์เนรมิต by ไอทำให้ลำต้นนะคะ กิ่งก้านใบเนี่ยเขาแข็งแรง ความเสียหายที่เนี่ยที่พวกตัวเพลี้ยต่างๆเนี่ยที่จะมาดูดน้ำเลี้ยงของเขานะคะทำให้เขาอะชะลอการที่จะแบบน้องเนี่ยจะตายได้ช้าลงค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าไม่ได้ดูแลเขาด้วยแบบใช้น้ำจุลินทรีย์นะคะ เนรมิต by ไอเนี่ยมันก็จะแบบ น้ำเลี้ยงเนี่ยจะโดนดูดน้ำเลี้ยงไปหมดแล้วอะค่ะคุณผู้ชมไม่เกินอาทิตย์เนี่ยต้นไม้คุณผู้ชมตายแน่ๆแต่เนี่ย ไอไม่ได้ดูเขาอาทิตย์กว่าๆได้เนี่ยดูดิคะอันเนี้ยมันก็เลยชะลอให้แบบว่า ต้นไม้ของเราเนี่ยสามารถที่เราจะกลับมาดูแลเขาทันนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยคือบอกตรงๆเขาดูดเร็วมากทุกคนสาวกต้นไม้จะทราบเนี่ยเพลี้ยแป้งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่น่ากลัวเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟทั้งหลายเพลี้ยต่างๆสารพัดเนี่ยคือน้องคือน้ำจุลินทรีย์เนรมิต by ไอหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ไปจัดการแบบไล่เพลี้ยโดยตรงนะไล่แมลงโดยตรงแต่ด้วยที่ว่าพอกิ่งก้านใบลำต้นเขาแข็งแรงเนี่ยนะคะทำให้พวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆที่มากัดกินเขาเนี่ยนะคะ ทำให้ชะลอเวลาได้ค่ะทำให้ชะลอเวลาว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่มีเวลาได้ดูสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยแล้วหันมาดูเขาเนี่ยนะคะเนี่ยพอเนี่ยเหมือนไอเนี่ยพอได้มาดูเขาอย่างเงี้ยเนี่ยกิ่งก้านลำต้นใบเขายังแข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับเพลี้ยได้อะค่ะน้ำเลี้ยงเนี่ยที่เขาดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยค่ะมันก็ยังมีให้เขาดูดเพราะลำต้นเขาแข็งแรงใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้น้ำจุลินทรีย์เนรมิต by ไอเนี่ยนะคะ มันก็จะแบบพอต้นไม้ไม่แข็งแรงน้ำเลี้ยงเนี่ยค่ะก็จะโดนดูดได้ง่ายแป๊บหนึ่งเนี่ยไม่ถึงอาทิตย์ต้นไม้เราก็จะตายจะโดนดูดจนตายนะคะเนี่ยค่ะสำหรับพวกเพลี้ยเนี่ยนะคะคือพิสูจน์แล้วเนี่ยว่าเขาช่วยให้แบบต้นไม้แข็งแรงกิ่งก้านใบแข็งแรงเขาเริ่มตั้งแต่ที่รากเลยจริงๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่แล้วที่ตัวอันนี้ก็คือที่มานี่คือนี่ค่ะมดน้องมดเรานี่เองน้องมดเราพาเพลี้ยมาค่ะเดี๋ยวยังไงขอตัวไปจัดการก่อนนะคะทุกท่านขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะยังไงก็ขอฝากน้ำจุลินทรีย์เนรมิตbyอัยลองเปิดใจใช้ดูนะคะคุณผู้ชมแล้วจะไม่ผิดหวังจริงๆค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ